ผู้ป่วยซึมเศร้าหลายคนฆ่าตัวตายเพราะอะไร เพราะทุกครั้งที่เขาไปเล่าให้ฟังว่าเขาเจ็บปวดอย่างไร สิ่งที่เขาได้ยินมีสองทาง ทางแรกคืออย่าไปคิดมากนะแม่ถ้ากูไม่คิดมากได้กูจะซึมเศร้าไหมกับอีกประเภทหนึ่งไปหาหมอสิ ไปเข้าวัดสิ ไปเจิมสิ แนะนำเก่งมากเลย แต่ถ้าวันนี้เราหยุดสักนิดแล้วเราฟังเขาจริงๆ แล้วเราไม่ต้องอะไรเลย เราแค่บอกว่าพี่ได้ยินอย่างนี้นะ พี่รู้ว่าหนูกำลังเสียใจ และพี่ขอบคุณมากๆเลยที่หนูมาเล่าให้พี่ฟังขอบคุณที่ไว้ใจพี่ สิ่งที่พี่เห็นในหนูคือหนูเป็นนักสู้อะพี่เห็นเองเก่งอะไรมามากมายเลยในชีวิตอะพี่เชื่อว่าเองจะข้ามได้ แล้วถ้าเองต้องการความช่วยเหลือจากพี่นะ บอกพี่นะ พี่ไม่รู้พี่จะช่วยอะไรเองได้บ้าง แต่พี่จะอยู่ตรงเนี้ยเคียงข้างแกว่ะ ไม่ต้องแนะนำไม่ต้องสั่งสอน แค่เราฟังเป็นนะคะคนจะเปิดใจหาเราอัตโนมัติเลย ถ้าวันนี้เราไปคุยกับลูกค้า แทนที่เราจะแนะนำฉันจะขายนี่ฉันจะขายนี่ แต่เราฟังก่อนว่าเขากำลังต้องการอะไร สิ่งนี้ค่ะมันจะทำให้เกิดภาวะของการเปิดใจทำให้คนฟังเราได้